คือผมรักเดียวใจเดียวด้วย
อุ้ยรักพี่หนูคนเดียวเหรอครับ
เอาหมายถึงแฟนผมนี่
เอ้ยพี่หนูเจ็บใจนะเนี่ยพี่หนูเจ็บไม่พูดอย่างนี้ไอ้ไอ้
ไอยูทำไงดีว่าไง
ครับ
ว่าไง
ลงโทษเขาด้วยการห้ามให้เขาใส่กางเกงครับวันนี้
ไปเปลี่ยนกางเกงมาเป็นกางเกงบ็อกเซอร์ลายหัวใจ
อุ้ยหนูชอบเลยหนูคงไม่ไปไหนแล้วอ่ะนั่งอยู่อู่ทั้งวัน
จบเพลงนะ
ลืมต้นฉบับเลยอะค่ะ เพลงนี้หนูชอบด้วยไม่น่าเป็น ทำไมทำกับเพลงนี้แบบนี้
จบแล้ว
ยาฮูยาฮูยาฮู
พอมังไม่เข้าจน
อุ้ยใครมาครับเนี่ยสวัสดีครับ
Your Korean accent is so good.
โอ้ยยาตบมือ ให้ข้าวน้องไอไหมให้ข้าวน้องไอไหมถ้าแบบเนี้ยต้องให้ข้าวน้องไอแล้ว
ให้ถ้าลองแล้วคะ
ให้ข้าวน้องได้ไหม
เมื่อกี้ไอลองแล้วเจ้าเจ้านะ
อุ้ย
ไอไม่มีเงินเลยเอามาขายได้500เองเมื่อกี้
ไม่ใช่โอกี่อันนะครับได้500โอ้พี่เดมอน
100อันค่ะ
พี่เมลอน มานี่ก่อนครับมานี่ก่อน พี่เมลอนครับช่างรับเหล็ก
หยุดวิ่งวะ
อันเนี้ย1 ต่อ 3อ่ะ ได้ยินหนูไหม
ยังไงนะ
1 ต่อ 3ครับเขารับเหล็ก1 ต่อ 3
ยังไงวะ
ถูกไปไหม1 อันต่อ 3ตอนเนี้ยครับ ราคา ใช่
กดไปวะ
ก็เมื่อกี้ไงครับเขามาขายเหล็กเขาบอกวะ พี่เมลอนชอบคนที่ชื่อ
ฮัลโหลคุณ
นี่ไง
อุ้ย
ฟ้าที่ผมซ่อมเมื่อกี้
เขามีแฟนแล้วพี่ชายเมื่อไหร่จะเลิกกับแฟนอ่ะ พี่หนูรออยู่อ่ะ จะเลิกไม่เลิกอ่ะ
ยังครับ
7 ปีเหรออยู่นานไปเปล่า
เดี๋ยวยัง
7 ปีเกินไปเปล่า ถ้าขนาดนี้แล้วก็ทำอะไรให้มันดีขึ้นหน่อย
สรุปนี่คือหักอกร่อนหรือว่ายังไงหรืออะไร
ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนี้นะมาเรื่องงง
เรื่องมันเกิดอะไรมันเป็นมาไงร่อน
โอ้โหขอตก
ไม่พูดดีกว่าครับ
อ้าว อ้าวเต้าหู้
อ๋อ อ่ะ ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยเลยอ่ะ
อุ้ย พี่ออร่าว่าแต่พี่ก็แต่งตัวเปรี้ยวมากนะครับ
ยังไง อ๋อมันเป็นธีมอูน่ะฮาวายฮาวาย
โอโอดี อุ้ยอุ้ยแซบแซบลืม ว่ามาเลยครับพี่เต้าหู้
เงียบทำไมเงียบทำไม
เออ คือเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นแล้วผมเพิ่งมาด้วยเมื่อกี้รับเคสนอกมาแล้วก็ เห็นเมลอนกับ
เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับหนูอยู่นี่ยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
หืม เหตุการณ์อะไรคือยังไงไม่เข้าใจ
ก็เนี่ยแหละครับ เมลอนมาหาที่อู่แล้วเนี่ยเห็นพี่ณเดชน์บอกว่า เอาจะเอาน้ำมังคุดมาให้
เอามาขายครับเอามาขายไม่ได้เอา
อ๋อมาขาย
มาหาไอ้ครับ
มาให้ ถูกถูกขายไม่ได้ให้ซะหน่อยโห
อ๋อโอเคครับ นั่นแหละแล้วก็ผมก็มาคุยด้วยแล้วก็
แล้วไง
เหมือนเมลอน จะพูดอะไรสักอย่างเมื่อกี้แล้วก็เสียงวอลมันดังมากเลย
อืม
ผมเลย ผมโดนดุว่า เนี่ยให้เขามาจอดตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนั้นเป็นที่ของแต่งรถ อะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอเขามาจอดตรงนี้ผมก็เดินมา จะคุยต่อเขาบอกว่าขอคุยกันก่อนครับ
อืม
คือแล้วก็ผมก็เดินออกมาก่อน จากนั้นก็ไม่รู้อะไรเลย
อืมแล้วแฟนเต้าหู้คือใครอ่ะ
ชื่อเอย่าครับ
เอย่าเอย่าค่ะเชฟเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเป็นประชาชนธรรมดา
เอย่า แล้วตอนนี้คือยังไง ร่อนร่อนเสียใจ ผิดหวัง
หนูก็เฉยๆอะครับ
จริงจริง
เอา
พี่หนูเลือกได้ด้วยอะดิ พี่หนูเลือกได้ด้วยดิทำไงดีอะ พี่คิดหนักเลยดิพี่เต้าหู้ใช่แน่ๆ
เกินเกิน
ออก คือสีหน้าออกเลยอะ
เฉยเฉย
ไปพรุ่งนี้ทำอะไรกัน
อ๋อเฉยเฉย หนูเฉยเฉยแล้วหนูคอตกทำไมลูก
ก็
อุ๊ย
หึ
งานเลยครับไม่ได้อะไร
<laughs> ว่าแต่พี่ธัญญามาทำอะไรตรงนี้ครับ
เอาตกลงผมไม่ผิดอะไรใช่ไหม
เชฟมาอยู่อู่นี่แปลกๆนะเฝ้าใครเอ่ย
ปิด เคยเราไปทำอะไรให้เมลอนชอบคือยังไง
ที่มาตามหาหัวใจน่ะ
อุ๊ยเจอหรือยังครับ
หนูชอบอะไรในตัวเต้าหู้
ยัง ผมยังไม่รู้เลย
อยู่ตรง
เจอ
หนูยัง
นี้
หรือยัง
ไม่เคยพูดเลยเขาว่าหนูชอบเขา
ตรงนี้
อ๋อ
ตรงนู้น
อ่ะ
ใช่หนูไม่เคยพูดเลยว่าหนูชอบเขาหนูแค่มาหาเขาทุกวันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ้าวล่อน เพราะนั้นหนูบอกไม่มีอะไรไม่ใช่หรอแค่เพื่อนแต่หนูมาหาเต้าหู้ทุกวัน
หนู เป็นเพื่อนกันครับหนูมาขายหนังองุ่นให้ช่างครับ แค่ครับนี้
อื
อุ๊ย
ถ้า
ม
เขาพูดอย่างนั้นก็เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงครับ
อ๋อ ถ้าเขาพูดอย่างนั้นคือยังไงแสดงว่าถ้าเกิดร่อนไม่พูดมันก็มีเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องจริงเหรอ
ไม่ได้ว่าความว่าอย่างนั้นหมายถึงว่าที่เขาพูดอะคือเรื่องจริง
อืม แล้วจะเอาไงต่อร่อน
อืม
ไม่เป็นไรครับ
เสียงลูก
มาเอง
ช่างคนอื่นในอู่ก็ยังมีครับพี่ร่อน ในอู่ยังมีช่างคนอื่นอยู่ครับไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับนี้หนูไปสแกนเอาใหม่
นะสแกนอะไรลูก คนละครึ่งเหรอ
ในอู่ครับ
ตาม
ไม่หมายถึงสแกนคนละครึ่งใจไงของเราครึ่งนึงของเขาครึ่งนึง
เขาว่าเต็มแล้วอะดิ
ใช่ พอมีโอกาสให้พี่หนูบ้างไหมพี่เต้าหู้
ไปสแกนมาได้ครึ่งนึงแล้วอะ
อ่ะ
พี่หนูพอมีโอกาสบ้างไหมพี่พูดมาดีกว่า
คือผมรักเดียวใจเดียวด้วย
อุ๊ยรักพี่หนูคนเดียวเหรอครับ
อุ้ย
เอาหมายถึงแฟนผมนี่
เอ้ยพี่หนูเจ็บใจนะเนี่ยพี่หนูเจ็บไม่พูดอย่างนี้ได้ไง
ไอยูทำไงดี
แต่พูดแบบนี้ไม่
ครับ
ว่าไง
ได้อะ
อยากฆ่าตัว
ว่าไง
อืม
ตายเลยอะ
ลงโทษเขาด้วยการห้ามให้เขาใส่กางเกงครับวันนี้
เอ้า
โอ้โห
ห้ามให้พี่เต้าหู้ใส่กางเกงครับ
ร่อนบอกว่าร่อนอยากฆ่าตัวตาย
โอ้โห โอ้
พี่ออห้ามให้ห้ามอุ้ย
เต้าหู้ถอดกางเกง
เดี๋ยวหายาก่อนนะ
ใช่ครับ
โอ้
ถอดกางเกงแล้วเร็ว
วันนี้ วันนี้พี่เต้าหู้ห้ามใส่กางเกง1
โอ้
วันครับ
มันถอดไม่ได้อะ
เดี๋ยว
ไปเปลี่ยนกางเกงมาเป็นกางเกงบ็อกเซอร์ลายหัวใจ
อุ้ยหนูชอบเลยหนูคงไม่ไปไหนแล้วอ่ะนั่งอยู่อู่ทั้งวัน หนูรอนะคะพี่เต้าหู้
เดี๋ยวใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะ
โอ้ของพี่เหรอโทษ
เนาะ
ไป
โทษโทษ
เมลอนช่วยอะไรหน่อย
เร็วๆบ็อกเซอร์ลายหัวใจบ็อกเซอร์ลายหัวใจไปเปลี่ยน
เมลอนช่วยอะไรหน่อย
เพราะฐานที่ทำหนูเจ็บใจ
เดี๋ยวนี้
ถูกถูก
เปลี่ยนบ็อกเซอร์ไร้หัวใจไม่ให้หนูดูเลย
โอ้โห
ถูกถูก
อ่ะ
ไปเดี๋ยวนี้
โอเคครับโอเคครับ
ไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวรอนะคะ
ให้เวลา 5 นาที
อุ้ย อุ้ยพี่เมลอนเหมือนเรามาแกล้งพี่เต้าหู้เลยอ่ะ เหมือนเราอยู่ๆก็มาแกล้งเขาอ่ะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เอาจริงๆวะ หนูขอเล่าหนูขอเล่าหนูขอเคลียร์ตรงนี้เลยมา
เออเออเออเดี๋ยว
วันนั้นอะ วันที่พามีไปเจออะ คือมีวัน
เออ
เออน่าจะวันนั้นแหละหัวมาขายน้ำอุ่นให้ช่างแบบมากับสภาทุกคนนะทีเนี้ยหนูก็ไปเจอเขาที่หลังอูก็เลยคุยกับเขาว่าซื้อน้ำไหมเร็วมาเนี้ย
อ่า
แล้วพอแบบ ที่อูอีกรอบจะมาร้องเพลงก็ไปหาเขาเลยบอกว่ามาฟังเพลงกันไหมเต้าหู้อะไรเงี้ย ก็แค่นั้นแหละแล้วหนูก็ไม่เจอเขาอีกเลยเนี่ยเพิ่งเจอวันเนี้ยประมาณครั้งที่สาม
อืม
หนูอยากแกล้งเฉยๆอ่ะ
แหละเดี๋ยวก็แกล้งเราได้แหละ5
จริง
นาทีนะเต้าหู้5 นาที
อุ้ย อุ้ย
แต่มันไม่มีอะไรจริงๆแหละ
แต่ยูนิฟอร์มช่างน่ารักอ่ะไอที่คาดเอวอ่ะ
คือแกล้งๆกันเล่นก็ไม่ผิดนี่นะก็ไม่แปลกนะที่เขาจะตอบไม่ได้เพราะมันก็แบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ใช่ <laughs> มันเหมือนมาเพื่อแกล้งเขาอ่ะวันเนี้ย
เขาคงงงอ่ะ ใช่ขนาดเมื่อวานเขายังงงเลยอ่ะวันนั้นอ่ะ
ให้ให้เต้าหู้ไปเปลี่ยนกางเกง5 นาที
ไปละ
อะไรอ่ะ
อายุคนนี้
ตอนแรกหนูไม่รู้ชื่อเขาด้วยซ้ำ
จุนจ้านเหรอ
จุนจ้านครับ
เนอะ จันจ้าคะสวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ออร่าจุนจ้าน
พี่ออโรร่าสวัสดีค่ะ
Oh hi Aura
สวัสดีครับ
คนนี้ชื่อ
ไฮ
Long time no see long time no see.
พี่โจ๊กหู เขาบอกว่าเขาเหงาอะยู
ใช่หรอครับ
ใช่
Yes
ถ้าพี่เหงา
ยูช่วยจัดการหน่อย
Yeah.
ถ้าพี่เหงาพี่หนูชื่อร่อน
I'm fine.
ถ้าพี่เหงา
You ล่ะ
ถ้าคุณเหงาพี่หนูชื่อร่อน
สวัสดีครับ ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
เป็นใครอ่ะสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ยกหมูครับ
ยกหมู
อุ้ยขอโทษทีครับ
มากับใครเหรอครับ
ใช่ใช่เต้าหู้เสียงหล่อ
เข้าเมืองมาเลย
เจรังไม่มาหรอครับ ยังไม่เห็นเลยครับชงไม่พัก
เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยครับ
ใช่
อ่ะอยากลองกินโจ๊กไก่บ้างไหมคะ
ใช่เหรอ โจ๊กพิเศษใส่ไข่หรือเปล่าครับ หนูชอบใส่ใจนะพี่เป็นไหมโอ้เงียบกริบ
เอ๊ะคิดนานด้วยอายุ
คิดนานแปลว่าไม่ตกลงครับ โอเค ไม่เป็นไรหนูไม่ผ่านอ่ะคนต่อไป คนต่อไปเอาเลย
ผมเขินนะ
คนต่อไปเอาเลยครับ หนูไม่ผ่านแล้ว พี่เอาพี่คาร่าพี่คาร่าดูอกหักพี่คาร่าค่ะอายุอกหักอ่ะ
Oh no, that's okay.
อายุอกหักอ่ะหนูคือหนูคิวแรกไงเมื่อกี้ ต่อไปคิวพี่เมลอนจีบแล้วครับ คือหนูไม่ผ่านแล้วอะพี่คาร่าไปต่อคิวเร็ว
เหมือนเขาจงใจให้หนูมองกางเกงเขาอะครับหนูไม่ได้อยาก
เอาสักหน่อยไม่ต้องมาใกล้ครับ ไม่ต้องมาใกล้หนูหักอกหนูแล้วอย่าเดินมาใกล้อย่าเดินมาอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้นะหักอกหนูแล้วอย่าเดินมาใกล้หนู
จะรู้จักเหรอ
ไม่อายุไม่รู้จักอะเขาจุนจานแต่ว่าเขาหักอกอายุไปแล้วว่ะ
Yeah, I'm leaving. อาจจะไป farm. I have no money.
โอเคสู้ๆค่ะ fighting นะ
Nice to see you guys ค่ะ
โอเค พี่คาร่าเอาเพื่อนพี่ไปด้วยหนูไม่อยากเห็นหน้าเขาเขาหักอกหนูเอาเพื่อนหนูเอาเพื่อนพี่ไปด้วยครับหนูไม่อยากเห็นหน้าเขาครับ
I don't know him too.
เอ้าหนูไม่อยากเห็นหน้าเขาเขาเอาเพื่อนพี่ไปด้วยครับเขาป้วนเปี้ยนตามหนูไม่เลิกเลยอ่ะเขาหักอกหนูแล้วก็ยังไม่ยอมทิ้งหนูอ่ะ
You วิ่งไปให้ช่างช่วยสิ
ได้ครับยังไม่ทำแม่งผู้หญิงอะไรวะเอออเองหมดเลย
เออว่าจะได้การเดียวไม่ได้
พี่คนไหนเห็นใจหนูบ้างไหมครับ เห็นใจหนูมีน้ำองุ่นเหลืออยู่10แก้วครับพี่
แจกฟรีเหรอครับมา
เต็มตัวแล้วเนี่ย
73
น้ำองุ่น
เดี๋ยวช่วยแบกให้หนักใช่ไหมหนัก
มีอยู่16แก้วเนี่ยเต็มตัวเลยเนี่ย
ช่างคนไหนยังพอว่างอยู่ครับตอนนี้ หมายถึงกระเป๋าว่างครับรับน้ำองุ่นไปสัก10แก้วได้ไหม
แจกฟรีใช่ไหม473ครับแจกฟรี
อุ้ยวันนี้หนูมีบทเพลงหนึ่งเพลงมาร้องให้พี่ช่างฟังถ้าหนูร้องเพลงช่วยซื้อน้ำองุ่นหนูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพี่ซื้อเองร้องเพลงมาร้องมา
อันนี้เพลงนี้สำหรับพี่เมลอนเลยครับ
ซื้อเลยซื้อ
น้ำตาขาเบ้าเขาไม่ล้าง
เลยไม่ต้อง
ไป
ไปไหนกันล่ะคะ
ร้อง
อุ้ย
ไอยูร้อง
พี่ออร่า
พอดีต้องการสเปซให้นักร้องอ่ะเดี๋ยวต้องเดินถอยออกมาหน่อย
ไม่พี่ออร่าครับหนูขออนุญาตให้พี่ใช้อำนาจที่พี่มีเรียกพี่ช่างทั้งหมดมายืนรวมกันตรงนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
พี่ออร่า
ได้
เพื่อนหนูทำได้ไหม
กลับมาก่อนนะครับ
พี่ออร่าใช้อำนาจทั้งหมดของพี่
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
พี่หุบปากค่ะไปไหนอะหยุดนี่คือคำสั่งจากเบื้องบน
หน่อย
อย่าไปไหน
เรื่องบนคืออะไรป้า
นิดนึงฮึบนิดนึง
ไม่ใช่ครับ หลังคาครับหลังคาสังกะสีด้วย
ทุกคนอยู่ตรงนี้ละอ่ะร้องเอา
เพลงนี้สำหรับ
ไม่ได้หมายถึงไอยูนะหมายถึงทุกคนนะฮึบ
เพลงนี้มันมี featuring ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับกับพี่เมลอนครับ featuring กับพี่เมลอนพี่เมลอนขึ้นมาเร็ว
ไปดอนไป
พี่ดอมนิ้วว่างไหมพี่ดอม
ครับ
ยืมนิ้วหน่อยดิ
เขาจะยิงไม่อยากเจอ
แต่แปลกๆนะครับที่อู่ช่างมีเชฟอยู่ด้วยอ่ะว้าว
ซอครับซอไม่เห็นแปลกเลยที่อู่ช่าง
โอเคไม่แวะใช่ไหม
อุ้
ยปกป้องไม่ไหวเลยช่างมากันหมดหรือยังคะเคสนงเคสนอกเคสในเคสหน้าเคสหลังมากันหมดยัง
เท่านี้แหละครับ
ครบแล้วครบแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่กันตรงนี้
อุ้ยหนูยังเลือกเพลงไม่ได้เลยอะครับ
หิวข้าว
หิวข้าวกระเป๋า20
ไปผับกันไปผับ
อย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปครับหนูตามไปผับนะเอาจริง
คิวอซี
เพลงนี้
เอาเพลงที่หนูถนัดที่สุดอะ
โอ้ไม่มีเลยอะสิครับ
แล้วไม่เป็นไรครับ
เต็ม
ว่ายังไง
ว่าไงนะเค
อุ้ยไอช่างคนเยอะแล้วหนูเขินใช่นะพี่ช่างอย่าเพิ่งไปกันนะ
แจ้งเพื่อทราบนะคะหลังน่าจะหลัง3 ทุ่มเดี๋ยวจะมีสูตรมาให้ทุกคนใส่สูทนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งใส่ฮูดเนาะหลังเที่ยงคืนค่อยใส่ฮูด
อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตถ้าได้จับคงจะจี๊ดจี๊ดข้างในหวั่นไหวในใจแล้วสิเราต้องว้าวแน่ๆเลยอันนี้หนูลองจีบช่างเขาเพราะว่าช่างกล้ามใหญ่
คนไหน
คนไหนคะอายุ
อุ้ยทุกคนเลยครับที่ยังไม่มีคู่หนูเหมา
โอ้โหเปิดอะไร
ไม่มีเลยนะเอาจริง
เปิดไม่บอกเลยอ่ะ
วันนี้วันเสาร์เจ้
ว่าวันนี้วันเสาร์ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอามาก่อน
โอ้เหลือเชื่อ
อุ้ยร้านเปิดขวดเหรอคะหนูแจมด้วยได้ไหม
ทำอะไรให้มันเสร็จก่อนใจเย็น
อย่าครับเดี๋ยวห้ามใจไม่
หนูแจมด้วยได้ไหมพี่ช่างมี meeting เหรอครับ
สอบให้เสร็จก่อน
ทำอะไรให้มันเสร็จก่อนใจเย็น
มี meeting กันเหรอคะหนูแจมด้วยได้ไหม
จิตหลุดแล้วด้วยหลังจากบอกว่าเดี๋ยวไปเอา
ฮัลโหลฮัลโหลขอแจมด้วยได้ไหมขอแจมด้วยได้ไหม ฮัลโหลฮัลโหลไม่มีใครอยู่จอเลยเหรอขอแจมด้วยได้ไหมขอแจมด้วยได้ไหม
แล้วแต่เลยครับแล้วแต่
ถามเจ้ดู
แล้วแต่เลยยังไงก็ได้
แจมได้นะแต่ปล่อยหน้าที่ร้องเพลงให้เป็นคนอื่นได้ไหม
ถ้าพูดแบบนี้เอามา2,000หนูเจ็บหัวใจหัวใจหนูช้ำหนูต้องไปหาหมอ
เหลือเชื่อ
ค่าหมอ50
เขาเรียกว่า
เท่านั้นแหละอายุ
โอ้ไวอย่างไว
มันเหงาอยากโดนเหล่ากระบาล
อย่างไวแล้วไปเอาอย่างไวเลยนะ
เสือไปเลยอะ